10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าว10 โมง ในคุยข่าว10 โมง
ที่ไม้ชิ้นหนึ่งกว่าครับพี่หญิงฮะผมไม่รู้จักไม้ชนิดนี้
ดิฉันเคยได้ยินชื่อที่คุณกำลังจะพูดคือส้มซ่าใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกว่าส้มซ่าเป็นไม้มงคลนะพี่หญิงเขาบอกว่ามันมีความสำคัญกับสังคมไทยมาช้านานมากแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือ
อื ม ค่ะ
เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นชุมชนนี้ครับจึงช่วยกันปลูกแล้วก็ต่อยอดส้มซ่าให้เป็นสินค้าระดับประเทศกันครับ
อ้าว อือหือ
ที่บ้านวังส้มซ่าตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับเดิมเคยเป็นดงส้มซ่าแต่เมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยนไปครับชาวบ้านหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจกันแทนนะครับจนเหลือส้มซ่าเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับชาวบ้านจึงรวมตัวกันอนุรักษ์ครับให้ปลูกประจำบ้านอย่างน้อยนะครับบ้านละ1ต้นและต่อยอดจนกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทรัพยากรชีวภาพโดยมีเฟืองจักรสำคัญคือเยาวชนรุ่นใหม่นั่นเองครับที่ไม่ทิ้งถิ่นฐานเข้ามาช่วยเติมเต็มให้คนทุกช่วงทุกวัยเนี่ยได้มีรายได้โดยให้ความสำคัญกับใบแก่ของส้มซ่านะพี่หญิงเขาบอกว่ามันสามารถนำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
อือหือ ค่ะ
โดยเฉพาะลิปกลอสส้มซ่าโอ้โหได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงรับรางวัลชนะเลิศระดับภาคเหนือด้วยนะครับ
เออ ค่ะ อือหือ
วันนี้ลิปกลอสส้มซ่าได้รับความสนใจไม่เพียงเฉพาะในประเทศเท่านั้นนะครับแต่ยังมุ่งสู่ตลาดต่างประเทศอีกด้วยพร้อมกับผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นนะไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวครีมนวดแชมพูลิปบาล์มนะฮะซึ่งผลตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือแบบอย่างการฟื้นฟูพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ผลงานอยู่ในสังคมแห่งเทคโนโลยีและการแข่งขันได้อย่างสง่างามนะครับ
อืมแปลกดีเนอะมาเป็นเครื่องสำอางเพราะว่าเมื่อก่อนที่ฉันได้ยินส้มซ่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาหาร
ครับ อืม
เออไม่รู้หมี่กรอบหรืออะไรสักอย่างเขาต้องใส่ส้มซ่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นน่าจะได้ยินแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องสำอางนี่ยังไม่ได้ยินก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกระดับหนึ่งละกันของคนไทยนะคะ
เอาเหรอ ครับ